ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 10 กันยายน 2567 นะครับ มาแล้วครับวิธีการกดเงินสด 10,000 บาท จากเงินดิจิทัลเปลี่ยนมาเป็นเงินสดสำหรับคนที่มีบัตรคนจน หรือกลุ่มเปราะบางที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับ จะได้รับเงินในเดือนกันยายนนี้ ซึ่ง 2 กลุ่มนี้จะได้รับเป็นเงินสดนะครับ วิธีการที่จะได้รับเงินสดคือรัฐบาลเนี่ยจะโอนเงินเข้าบัญชีที่คุณผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ รอรับเงินดิจิทัลนะครับหรืออย่างเดียวคือวันเวลาที่รัฐบาลประกาศในการโอนเงิน แต่วิธีการรับเงินน่าจะยังเป็นเหมือนเดิมคือจะโอนเข้าบัญชีที่คุณผูกไว้นั่นเองนะครับ คนที่จะได้รับเงินโดยไม่ต้องลงทะเบียนมี 2 กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือกลุ่มที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ หากคุณมีสิทธิ์ใดสิทธิ์หนึ่งหรือทั้ง2สิทธิ์นี้ คุณจะได้รับเงินโดยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ และจะได้รับเงินในเดือนนี้เป็นเงินสดเต็มๆ 10,000 บาทครับ ส่วนการโอนเงินจะโอนวันไหนเดี๋ยวรอรัฐบาลประกาศอีกทีนะครับ นี่คือข้อมูลจากทางรองนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ที่ท่านประกาศแล้วว่า 2 กลุ่มนี้ได้เป็นเงินสดแน่นอนครับ นอกจากนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามได้นะครับ ที่คอมเมนต์ใต้ล่างสตางค์จะไปตามข่าวให้ อยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ